สระบุรีขับมาลาดพร้าวก็แค่หน้าปากซอย เพราะว่าอยากยืดล็อกทรงแบบไม่เอาลอนแบบนี้สามารถทำได้ค่ะ
จริงๆ ตาม ref ที่คุณลูกค้าให้อ่ะไม่ใช่ทรงนี้นะทุกคน
แต่ว่าที่ได้ทรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่าผมของคุณลูกค้าเนี่ยตัดสไลด์มาสูงมากแล้วปลายผมบางมากเลยค่ะปลายผมด้านล่างเนี่ยมีผมแตกปลายค่อนข้างที่จะเยอะเลยทางพี่ช่างก็เลยตัดออกเล็กน้อยนะคะ
ค่ะ
จริงๆ คุณลูกค้าเนี่ยอยากได้เป็น volume C curve แต่เนื้อผมไม่เอื้ออำนวยนะคะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าตัดสไลด์มาสูงเกินพี่ช่างก็เลยดัดล็อกทรงให้ค่ะแอบคิดในใจอยู่ว่าจะขึ้นลอนไหมเพราะว่าปลายผมของคุณลูกค้าเนี่ยยืดหยุ่นมากแอบป้ายยานะคะ ร้านอยู่ที่ลาดพร้าว122 แยก 26 เพื่อนๆคนไหนอยากมาใช้บริการก็แนะนำจองคิวมาก่อนล่วงหน้านะคะ finish look หลังจากที่เราทำการเป่าแบบ
นะ มาดู
100%ค่ะ เป็นไงคะทุกคนบอกเลยว่า finish look คือสวยมาก โดยวิธีการนะคะ เราก็จะทำการวางลอนใหญ่ทั้งหมดเลยค่ะผมบางไม่เป็นทรงมีความตัดสไลด์
จาก
layer สูงตอนนี้คือแบบผมพองดูมีน้ำหนักขึ้นเยอะมากๆ แล้วดูผมหนาขึ้นด้วยนะ
เป็นทรงที่ไม่ได้ตาม ref ตามที่เอามา แต่ว่าพอไปช่างเนรมิตให้บอกเลยว่าถูกใจเหมือนกันเป็นทรงที่ไม่เอาลอนเป่าง่าย
ค่ะ
ไม่ต้องนั่งเซ็ตเหนื่อยให้เสียเวลาค่ะ
หลังทำสระได้เลยค่ะ ไม่ต้องรอ 3 วันนะ